อาหารที่ช่วยฟื้นฟูและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ การสร้างมวลกล้ามเนื้อให้เจริญเติบโตและมีความแข็งแรง มีความสำคัญสำหรับคนหนุ่มสาว ที่ต้องการจะมีหุ่นดีมีซิกแพคและผู้สูงวัย จำเป็นต้องมีการฟื้นฟูและซ่อมแซมกล้ามเนื้อส่วนที่สึกหรอ อาหารจึงมีส่วนสำคัญในการฟื้นฟูสภาพกล้ามเนื้อให้แข็งแรง มีสุขภาพดี อาหารที่ช่วยฟื้นฟูสภาพกล้ามเนื้อนั้นจะมีอะไรบ้าง เรามารับฟังคำตอบกันได้เลยนะครับ อาหารที่ช่วยฟื้นฟูและซ่อมแซมกล้ามเนื้อนั้นมีดังนี้ ไข่ เป็นอาหารที่ให้โปรตีนสูง การทานไข่หนึ่งฟองทั้งไข่แดงและไข่ขาว จะได้รับโปรตีนเจ็ดกรัม และยังได้วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ โปรตีนอัลบูมินจากไข่ขาวจะช่วยฟื้นฟูและซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้ ควินัว เป็นธัญพืชที่มีโปรตีนสูง มีแคลอรี่ต่ำ และมีกรดอะมิโนจำเป็นอยู่เก้าชนิด ที่ช่วยสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อได้ นมช็อกโกแลต นมมีโปรตีนสูงมาก ในนมร้อยกรัมจะมีโปรตีน สามจุดสี่ กรัม สำหรับนมช็อกโกแลต จะเป็นเครื่องดื่มที่อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต และโปรตีนที่ช่วยให้พลังงาน และเสริมสร้างฟื้นฟูกล้ามเนื้อ เหมาะสำหรับการดื่มหลังออกกำลังกาย เพราะร่างกายได้สูญเสียน้ำและพลังงานจากการใช้กล้ามเนื้อในช่วงที่ออกกำลังกาย เนื้อปลา เป็นอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพสูง มีกรดอะมิโนครบทุกตัว มีกรดไขมันโอเมก้าสาม และมีวิตามินดี ที่ช่วยลดการสูญเสียมวลกระดูกและมวลกล้ามเนื้อ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ทานปลาที่มีสารปรอทต่ำเช่น ปลาแซลมอน ปลาซาดีน และปลาทูน่าเป็นต้น และควรทานปลา สองถึงสาม มื้อต่อสัปดาห์นะครับ เมล็ดเจีย เป็นธัญพืชที่อุดมไปด้วยโปรตีนคุณภาพสูง ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย ทั้งยังช่วยสร้างกล้ามเนื้อ แทนที่จะเป็นไขมัน จึงช่วยลดน้ำหนักได้อีกด้วย มีสารอาหารที่ช่วยให้พลังงานสำหรับผู้ที่ออกกำลังกาย เพราะมีโปรตีนสูงที่จะช่วยให้ออกกำลังกายได้นานขึ้น อัลมอนด์ ถั่วเปลือกแข็งอุดมไปด้วยสารอาหารเช่น วิตามิน อี วิตามิน บี แคลเซียม โพแทสเซียม แมกนีเซียม และแร่ธาตุอื่นๆ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่มีโปรตีนและไขมันดี มีแคลอรี่ต่ำที่สุดในถั่วทุกชนิด จึงเหมาะสำหรับเสริมสร้างและฟื้นฟูกล้ามเนื้อ นอกจากนี้ อัลมอนด์ยังมีแคลเซียมสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัมจาก หนึ่งร้อย กรัม จึงมีส่วนช่วยลดอาการกล้ามเนื้ออ่อนล้า และช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังจากออกกำลังกายได้ น้ำเปล่า น้ำเป็นส่วนประกอบในเนื้อเยื่อของกล้ามเนื้อมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการดื่มน้ำจึงช่วยเสริมสร้างและฟื้นฟูกล้ามเนื้อให้แข็งแรง โดยเฉพาะหลังจากออกกำลังกาย เพราะขณะที่เราออกกำลังกายนั้น ร่างกายของเราก็จะสูญเสียน้ำไป แตงโม เป็นผลไม้ที่มีส่วนประกอบของน้ำมาก อุดมไปด้วยโพแทสเซียม แมกนีเซียม และวิตามินต่างๆ นอกจากนี้แตงโมยังมีสารซีทรูไลน์ที่ช่วยสร้างอาร์จินิน กรดอะมิโนจำเป็นต่อการหลั่งฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นการสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อของกล้ามเนื้อได้ บลูเบอร์รี่ มีสารต้านอนุมูลอิสระแอนโทไซยานิน ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ช่วยลดความเสียหายของกล้ามเนื้อหลังจากออกกำลังกาย ที่ทำให้ปวดกล้ามเนื้อและอ่อนแรง เพราะมีการอักเสบและอนุมูลอิสระมากเกินไปในกล้ามเนื้อ ผักปวยเล้งหรือสปินัช ที่สร้างพละกำลังให้การ์ตูนป๊อปอาย มีโปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็น จึงช่วยเสริมสร้างและฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และยังมีแคลเซียมสูง ที่ช่วยซ่อมแซมและทดแทนการสูญเสียแคลเซียมของมวลกระดูก ทำให้กระดูกของเราแข็งแรงอีกด้วยนะครับ ผู้ที่ต้องการมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง มีสุขภาพดี นอกจากการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้ว เราควรทานอาหารที่เสริมสร้างและช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่สูญเสียไปให้แข็งแรง ดังที่ได้กล่าวมาแล้วด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงกันนะครับ กรุณากดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องของเราต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ